Hi everyone! Welcome to English with PangPond. Today we are going to learn some words. So, are you ready? Of course you are. Let's go!
เฮ้ย อะ คิกเล่
เอาล่ะครับ ขอเชิญพบกับผู้กล้าจากทั้ง7ทวีปได้ณบัดนี้
โลกของเราน่ะกว้างใหญ่มากนะจ๊ะ เราก็เลยแบ่งพื้นที่ที่เราอยู่ออกเป็นทวีป แล้วก็ในแต่ละทวีปก็มีหลายประเทศ ก็ได้แก่ ทวีปยุโรป ทวีปแอฟริกา ทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาใต้ ทวีปออสเตรเลีย ทวีปเอเชีย และทวีปแอนตาร์กติกาจ้ะ
ถ้ามากันทั้งโลกแบบนี้ต้องสร้างเครื่องบินรบที่สุดยอดมากเลยสิเนี่ย
ฮะเครื่องบินรบอะไรกัน
นี่มันเครื่องบินกะลากโน่ไม่ใช่เครื่องบินรบและจะเอาไปสู้กับใครไล่อ่ะ
อะ อ้าวถ้างั้น ที่คิดเด้ทำลายเครื่องบินไปก็
คิดได้ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
คิดเด้
งั้นอาคิดเด้ก็พับเครื่องบินไปคึงอาปังปองสิ
โอ้ ใช่เลี้ยวยอดเยี่ยมไปเลย
งั้นเดี๋ยวคิดเด้ไปหากระดาษก่อนนะคิดเด้
อาปังปองเสียว
ขณะนี้มองไม่เห็นอะไรเลยครับท่านผู้ชม ฮะนั่นมีเครื่องบินร่วงลงมาอีกลำแล้วครับนั่นเป็นเครื่องบินของใคร
เอแล้วอาคิดเด้น่ะไปหากระดักถึงไหนกันน่ะ
เฮ้ย นั่งสิยังคิดว่าปังปองอะกกอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เอาละเตรียมตัว ไปได้
แย่แล้ว
คิดเด้โห ไปพับเครื่องบินมาเพียบเลย
ผู้ชนะได้แก่ปังปอนจากโรงเรียนมหาสนุก
ปังปอนหายโกรธคิดเด้นะ
โกรธเรื่องอะไรหรอ
ก็คิดเด้เหยียบเครื่องบินกระดาษของปังปอน
อ๋อไม่เป็นไรนี่ ปานรู้ว่าคิดเด้ไม่ได้ตั้งใจเครื่องบินกระดาษพับใหม่ได้เยอะแยะ
เอาละเอาละแข่งจบแล้วไปหาหมอได้แล้วนะเรา
Listen and repeat with me.
Football Football F O O T B A L L Football Football
ฟุตบอล Boomerang, boomerang. B O O M E R A N G. Boomerang, boomerang.
บูมเมอแรง
Pizza, pizza. P I Z Z A. Pizza, pizza.
พิซซ่า
Missile, missile. M I S S I L E. Missile, missile.
จรวด
Smoke, smoke. S M O K E. Smoke, smoke.
ควันไฟ
That was fun, right? Oh no! It's time to say goodbye. But don't worry, we'll come back real soon. See you next time. Oh hey, almost forgot. Be sure to subscribe to our YouTube channel, PangPondClub, so you won't miss a thing.